ฮะ ไอ้ขวัญหายเหรอ หายไปไหนวะเนี่ย
ฮะ พี่ขวัญหาย
ป่านนี้ไม่ใช่ตายหาไปแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว ไปไหนก็ไม่รู้
ผมว่านะ น่าจะตายโหงตายห่าไปแล้วอะ แม่งไม่เห็นเลยอะตั้งแต่โดนดราม่าบน Facebook อะตั้งแต่โดนถล่มยับบน Facebook อะ น่าจะตายไปแล้วอะ
พี่เกิดมาทำไมอ่ะ พี่ไม่น่าเกิดมาเลยรู้ป่ะ
มีใครไปรับศพรับอะไรไหมวะ สงสัยต้องวอแจ้งแล้วมั้ง
ไป ที่ชอบ มึงอะตายได้ก็ดี มีอะไรฝากไว้นะลูกมึงก็ฝากสายป่านเมียมึงก็ฝากสายป่าน
เวรหมดกรรมนะขวัญเอ้ย ไปใช้เวรใช้กรรมที่สวรรค์ หรือว่านรกวะ ว่านรกวะ เออมึง กูเสียใจด้วยแล้วกัน แต่ที่ชอบที่ชอบนะ
จริงๆแล้วอะเขาไม่น่าเกิดมาเป็นคนหรอกครับ จริงๆไม่น่าเกิดไม่สมควรจะเกิดหรอก ผมพูดได้เลยอะคนแบบเนี้ยโอ้โหสังคมไทยเสื่อมเพราะคนแบบเนี้ยนะฝันก็มาสิ
พูดอะไรไม่ออกแล้ว เสียใจด้วยนะขวัญ ขวัญไปดีไปดีนะ อย่าลืมนะขวัญ
เดี๋ยวไปต้อนรับน้องใหม่น้องขวัญ
ชาติหน้าเจอกันใหม่นะ
ตกนรก ทองแดง กลุ่มที่8
ดีคนเยอะดีนรก
เออมีเพื่อนเยอะนะเว้ยไอ้เบิร์ด มึงหาไม่ได้แล้วนะเว้ยมึงรีบไปอะดีแล้ว เออเดี๋ยวเผากระดาษไฮโล กระดาษฟุตบอลมวยอะไรมึงไปกาที่นู่นเลยเดี๋ยวกูเผาไปให้ นะ นี่กูดีใจด้วยเออตอนนั้นเพื่อนก็เยอะดี เออถ้ายังไงก็มาบอกกูด้วยแล้วกันว่ามันสนุกไหม นะ เออ มึงจะถ้วยไงอะเอาแบบ ยังไงมีรีโมทหรือยังไงบอกเลยนะบอกก่อนนะ โอเคป่ะ เออ เดี๋ยวกูจะดูแลให้
แล้วขวัญไปอยู่นรก
ฝันชอบอยู่ที่ไหนก็ไปที่ชอบที่ชอบนะ
ไปอยู่ตกนรก อยู่ขุมแปด
ขุนแปดน่ะสาวเยอะดี นรกขุนแปดสาวเยอะดี ไปล่วงหน้านะเดี๋ยวไปต้อนรับน้องใหม่ของพวกผม <laughs> จะตามไป
นรกไม่น่าให้พี่ขึ้นมา พี่จะอยู่ข้างล่างงั้นนะดีแล้วอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาศพเขามาเผาหรือว่าอะไรอะผมว่ามันดู ไร้ค่าไปศพเขาก็เหมือนพวกขยะมูลฝอยอะเหมือนฝอย เผาโฟมเผา ใบไม้เผาพวกเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยจริง
เผามันทำไม เสียดายทาน
อยู่ที่นั่นน่ะ อยู่ในนรกอ่ะทำตัวดีๆนะ อย่าไปทำเขาเดือดร้อนอีกเดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่อีกอ่ะ ยิ่งทำตัวซกมกอย่างนี้มึงอยู่เนี่ย อยู่ไหนก็ ถีบใส่ไล่ส่ง เออแค่นี้แหละ
ไปที่ชอบที่ชอบนะ อาบอบนงอาบอบนวดอะไรของมึงอะ ไปเถอะ ที่มึงชอบชอบอ่ะ ตายแล้วมึงก็ไปเข้าสิงเขาเลย
ถ้าต้องการอะไรก็มาเข้าฝันละกันจะเอาบัตร member นาตาลีบีว่าหรือโพไซดอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวส่งไปให้แล้วกันนะ
เฮ้ยของโปรดเขาเลย
ก็ อยู่ในนรกก็ทำตัวดีแล้วกันเดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่นะอืม
อยากได้อะไรก็มาเข้าฝันแล้วกัน อยากได้อะไรอยากกินอะไร แต่ผู้หญิงหาให้ไม่ได้นะเว้ยไปหาเองชาติหน้า ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
ขอให้ขวัญมาเข้าฝันสามตัวเต็งๆนะเว้ย จะทำบุญทำทานให้นะ โอ้ยเสียใจเสียใจ โอ้ น่าสงสาร
ส่วนเมีย ผมอาจจะดูแลให้
มีไอ้ไกด์ดูแลให้
ผมจะดูแลให้อย่างดี โอเคป่ะแต่เมียคนไหนแค่นั้นเองเมียแกตั้งหลายคนว่ะ